สวัสดีครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์พัฒนา สองศูนย์ศูนย์เก้า จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ขอนำเสนอในเครื่องตีแตกข้าวโพด นะครับ หรือมันสำปะหลังนะครับ เราสามารถใช้ทั้งพืชมันสำปะหลังและข้าวโพดนะครับ ตัวนี้กำลังการผลิตอยู่ที่ แปดร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ มีความสามารถในการแยกเป็น สาม ส่วนนะครับ รวมถึงฝุ่นละอองเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยระบบลำเลียงกระเพาะนะครับ ระบบตีแตก ระบบลมนะครับ ระบบลมดูดนะครับ แล้วก็ระบบ การคัดแยกด้วยตะแกรงสั่นนะครับ ตัวนี้จะไม่ติดตะแกรงนะครับ เป็นระบบสั่นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม สี่ สอง ได้นะครับ ติดต่อคุณเอกสิทธิ์ แหยมคงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สวยงามนะครับ สีสัน นะครับ กำลังการผลิต แปดร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ เอส ดี เอ็ม สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เอส ดี เอ็ม สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่ต้องการกำไรมากขึ้นจากสินค้าเกษตรนะครับ อุดหนุนสินค้าไทยนะครับ ไทยเจริญไทยรุ่งเรืองนะครับ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมเพื่อให้รากฐาน ของเศรษฐกิจไทยดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ